วันนี้เมนูผัดเผ็ดไก่นะคะ ผัดเผ็ดไก่ ผัดเผ็ดไก่ยั่วๆ จ้า แม่เพื่อนๆ ทำกินเองประหยัดไปตั้งเยอะ อร่อยถูกปากด้วย ถ้าซื้อเขาก็หลายตังค์ นี่นะ มะเขือ 20 บาท ไก่สองน่อง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็น่าจะครึ่งกิโล ครึ่งกิโล เอาตีให้สัก 50 บาท เพราะว่ากิโลหนึ่ง 85 บาทหรือเท่าไหร่ เอาตีสักไก่ 50 มะเขือ 20 70 บาท พริกอีกหน่อยนึง ต้นทุนน่ะ ไม่ถึง 100 ได้กินอิ่มเลย ถ้าซื้อกับข้าวสองถุง กินไม่อิ่ม <laughs> นี่ก็ของเรา กระชายเราเอง พริกไทยเราเอง ใบมะกรูดเราเอง มีแต่พริกกับกระเทียมกับเครื่องปรุงซื้อ ใส่ไป เดี๋ยวก่อน ถ้าไม่เผ็ดเอาพริกแดงมาใส่อีก เสร็จแล้วจ้า เผ็ดละ เผ็ดพริกไทยละ ไม่ใส่ละ แค่นี้แหละ หอมหอม หอมหอมยั่วๆ จ้า ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว